หลาย ๆ คนนะคะที่แบบกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ เรายังไม่ประสบความสำเร็จเลย
ยังเคว้งอยู่ยังหาทางของตัวเองไม่เจอ
ยังเคว้งอยู่ ลองทำไปเรื่อยๆค่ะ มีโอกาสอะไรเราก็รับมันเข้ามาในชีวิตของเรา แล้ววันหนึ่งเนี่ยโอกาสนั้นเนี่ยพอเราได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เราอาจจะเจอสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับเราที่สุดในเวลาที่ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ คือทุกคนเนี่ยไม่ต้องรีบประสบความสำเร็จเลยนะคะ คุณเชื่อว่าทุกๆความสำเร็จเนี่ยมันรอทุกคนอยู่ แต่มันเพียงแค่รออยู่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทุกคน
ใช่ แล้วคือจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งเลยพอพี่เป็นเด็กทุนใช่ไหม
อืม
ส่วนตัวก็คิดว่าอ่ะอันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่ง belief ละกันในความคิดของตัวเองว่าจริงๆกระจงก็ขอแบบเป็นแบบแรงบันดาลใจให้หลายๆคนละกันที่รู้สึกว่าเออจริงๆเราอาจจะไม่ได้มีต้นทุนเท่าคนอื่น คือกระจงก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่ดีละกันเรียกอย่างนี้เนาะคือเราก็ต้องแบบอ่ะเราก็ต้องหาเงินด้วยช่วยเหลือที่บ้านด้วย แต่จุดหนึ่งคือเรารู้สึกว่าพอเราช่วยเหลือที่บ้านหาเงินได้
ใช่
เรา complete เป็นหนึ่งจุดแล้ว หลังจากนั้นเราก็แค่มองหาสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะมาเติมเต็มเราบ้างละกัน
อืม
พอเราเจอสิ่งที่เราเติมเต็มอย่างเช่น ที เอ ซี ใช่ไหมคะ เราประสบความสำเร็จหนึ่งก็ไปเรื่อยๆ มันเหมือนเป็นการที่เราผ่าน mission หลายๆอย่างในชีวิตไปเรื่อยๆอ่ะจนเราเจอว่าอ๋อสิ่งนี้นะคือสิ่งที่เราชอบจริงๆ สิ่งนี้นะคือสิ่งที่เรามี passion กับมัน แล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาได้ดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CBS Spectrum เพราะทุกความสำเร็จมีจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน วันนี้อยู่กับดิฉัน เพนกวิน กวินทราเตียวประเสริฐศรี CBS Ambassador และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา พี่กระจงจักรวาลบุญเจริญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเพนกวิน ก็กระจงนะคะจักรวาลบุญเจริญ นิสิตคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่สามภาคบัญชีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ กวินต้องขอแสดงความยินดีกับพี่กระจง ที่เพิ่งคว้าชัยชนะเลิศอันดับหนึ่งของรายการการแข่งขัน Thailand Accounting Challenge มาเป็นเกียรติให้กับคณะของเราค่ะ
ขอบคุณน้องเพนกวินมากๆนะคะ แล้วก็กระจงเองก็ดีใจค่ะที่คว้ารางวัลนี้มาได้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจค่ะของทั้งภาควิชาแล้วก็คณะของเรา
ใช่ค่ะ อ่ะงั้นกวินอยากให้พี่กระจงเนี่ยช่วยเล่าย้อนกลับไปหน่อยตั้งแต่ปีหนึ่งว่าพี่กระจงมาเรียนที่คณะนี้ได้ยังไงอ่า
คือในช่วงปีหนึ่งนะคะก็จริงๆเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราก็เหมือนเด็กมห้ามหกทุกคนเนาะที่แบบมีความฝันในการอยากเรียนเนี่ยหลากหลายแตกต่างกันไปเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวกระจงเองนะคะก็อยากเรียนในอยากเรียนหมอก็เคย
อืม
อยากเรียนนิเทศก็เคย อยากเรียนอักษรก็เคยเพราะว่าจริงๆเรามีความถนัดในด้านของภาษาที่สามเนาะตอนนั้น
อืม ภาษาอะไรคะภาษาอีสาน
อ่าตอนนั้นเป็นภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีน
ใช่ค่ะ
เก่งมาก
ซึ่งพอเป็นภาษาจีนเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นเราอยากเข้าอักษร ตอนนั้นเราก็เลยเตรียมตัวทั้งในด้านของเอ่อเรื่องของภาษาแล้วก็เรื่องของวิชาคณิตเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะเข้าหมอตอนนั้นเนี่ยก็ต้องสอบวิชาคณิตเหมือนกัน
อืม ใช่
อืมทำให้ตอนนั้นนะคะพี่ก็ได้อ่านหลายวิชามากๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยเราอยากเข้าแค่หมออย่างเดียวเลยเราไม่มีคณะสำรองใช่พอเราไม่มีคณะสำรองเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออ เราลองหาข้อมูลต่างๆเพิ่มดีกว่า
อืม
ก็ทำให้เจอกับคณะบัญชีนี่เอง
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยน้องกวินก็เคยจะได้ยินใช่ไหมที่เขาชอบพูดว่าเออทำงาน Big Four
ใช่ Big Four ได้ยินทุกวันเลยค่ะช่วงนี้
ใช่เรียนเรียนบัญชีทำงาน Big Four ใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่ก็เลยไป
ใช่
search หาข้อมูลว่าตัว Big Four เนี่ยคืออะไรซึ่ง Big Four ก็คือตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันดูเป็นอีกหนึ่งความฝันของเราละกันในเวลานั้นแต่ว่าเราก็แอบพับเก็บลงไป
อืม เพราะอะไรคะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรายังอยากเป็นหมออยู่
อ๋อ
ใช่เพราะเราก็เรียนทั้งแบบฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรแบบเนี้ยเรายังรู้สึกว่าเรายังเสียดายวิชาเหล่านั้นอยู่เราก็เลย
อืม คือเราชอบวิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะทำให้เราตอนนั้นเนี่ยก็เลยเลือกที่จะอ่าลองอ่านไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็สุดท้ายสอบเข้าพอสอบเข้ามาเนี่ยดันไม่ติด
อ้าว แล้วตอนนั้นเรามีวิธีจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างคะ
พอเราสอบไม่ติดค่ะสิ่งแรกเลยคือเราต้องตั้งสติเนาะพอตอนนั้นพี่สอบไม่ติดเนี่ยเราเริ่มกางกระดาษที่เราเคยเขียนนะว่าเราอยากเข้าคณะอะไรบ้าง
อืม
นิเทศอักษรอะไรก็ตามเขียนมาหมดเลยเรามาเจอบัญชีนี่แหละเป็นสิ่งที่เราคิดว่าอาจจะเหมาะกับตัวเราเราก็เลยเลือกคณะนี้เข้ามา
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เข้ามาอยู่คณะนี้แล้ว
พอเข้ามาเรียนคณะบัญชีอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยเราเข้ามาด้วยความตั้งใจอย่างหนึ่งคือเรายังอยากซิ่วอยู่เพราะว่าเรายังอยากเรียนแพทย์อยู่แล้วก็ตอนนั้นยังมีรับสอนพวกคือเราก็เหมือนเพื่อนๆคนอื่นอะเนาะก็คงหารายได้พิเศษก็คือการสอนพิเศษใช่ไหมตอนนั้นเราก็สอนชีวะสอนเคมีอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันก็ยังรู้สึกว่ายังอยากชอบยังชอบวิชานี้อยู่
อ๋อ อืม คือพี่กระจงสามารถสอนพิเศษวิวิชาวิทยาศาสตร์ได้ด้วย
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบวิชาเหล่านั้นด้วยประกอบกับตอนนั้นใช่ไหมคะพอเราไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออพอมันเรียนหนักขึ้นในช่วงแรกเนี่ยเราก็เรียนพวกวิชาบัญชีต่างๆใช่ไหมคะพอเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราต้องมีช่วงเข้าเดือนก็เลยทำให้ขาดหายจากวิชาเหล่านี้ไปค่ะพวกฟิสิกส์เคมีชีวะเราขาดหายไปแล้วเราก็มาเรียนในตัวของเอ่อบัญชีขั้นต้นเราก็อ่านหนังสือหนักมากช่วงนั้นก็เลย
เก่งมากๆอืม เข้าใจคุณเข้าใจ
<laughs> ก็เลยทำให้ตอนนั้นนะคะพอเรียนบัญชีขั้นต้นเนี่ยส่งผลให้ว่าเราตั้งใจกับวิชานี้ที่สุดเลยละกันตอนนั้นก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกชอบแล้วก็มี
อืม
passion กับวิชานี้พอตอนคะแนนสอบออกมาค่ะก็ไม่ได้คาดหวังใช่แต่ว่าพอคะแนนมันออกมาดีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆเราก็เก่งวิชาบัญชีเหมือนกันทั้งที่ตอนแรกเนี่ยเราเข้ามาเรียนนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ทางของเราด้วยซ้ำเราจะรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยเข้ามามันเป็นทฤษฎีมากๆเลยมันดูไม่ใช่ตัวเราเลย
ใช่ ใช่คือมันใหม่มากสำหรับเด็กบัญชีทุกคนด้วย
พอช่วงแรกๆที่เราเรียนเนี่ยมันจะเรียนเรื่องของแบบลักษณะของธุรกิจอะไรแบบเนี้ยทำให้พี่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่ทางแต่พอเรียนไปเรื่อยดันชอบหลังเดบิตเครดิตนี่คือสนุกเลยคือรู้สึกว่าเป็นทางของเราเลย
อืม อ๋อ คือพี่กระจงรู้สึกสนุก
ใช่รู้สึกกับสนุกกับวิชาที่เรียนพอเราสนุกกับวิชาที่เรียนนะคะก็ทำให้ความอยากซิ่วเนี่ยค่อยๆลดน้อยลงไปเราเหมือนได้มาเจอสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราตามหาในคณะนี้ค่ะ
อืม อืม สิ่งที่เหมาะสมกับเรา แล้วเราก็ไปในเส้นทางนี้ได้ดีด้วย
ใช่ ซึ่งพอเราเรียนตัวขั้นต้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเราก็มีอีกหนึ่งความฝันหนึ่งเข้ามาคือเราเนี่ยอย่างที่บอกเราชอบติวเราชอบสอนใช่ไหมคะสอนพิเศษอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยเลือกที่จะมีช่วงสอบ
อ่า
final ตอนนั้นสอบ final ขั้นต้นเนาะแล้วมันจะยากมากมันจะมีพวกห้างหุ้นส่วน
อืมกวินจำได้
อ่า ห้างหุ้นส่วนพวกภาษีอะไรพวกเนี้ยค่ะเพื่อนๆก็บอกว่าอยากให้เราติวให้เราก็เลยลองติวเพื่อนๆก่อนเนาะแบบประมาณยี่สิบคน
ยากมาก ยี่สิบคน
อ่ะ
คือเยอะมากนะคะ คือมันเป็นกลุ่มใหญ่มาก แล้วพี่กระจงแบบว่าจัดการยังไง
คือตอนเราเริ่มติว ยี่สิบ คนเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบ sec ใหญ่เนาะเพราะจริงๆก็คือเพื่อนๆอ่ะเราก็เออช่วยๆติวแบบคือตอนนั้นแบบเราก็มีเพื่อนแบบมาช่วยเหลือกันก็คือแบบเอาโน้ตบุ๊กมาต่อขึ้นโปรเจคเตอร์อะไรแบบเนี้ย
อืม โอ้โห คือจริงจัง
ก็คือรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกชอบในการสอนบัญชี
อื
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเราชอบในการที่เราได้เรียนรู้แบบเหมือนเราได้ทวนด้วยแล้วก็ประกอบกับพอเราจบจากตอนบัญชีขั้นต้นใช่ไหมเราก็จะขึ้นปีสองแล้วน้องๆไม่ใช่แค่ภาคบัญชีเนาะน้องๆทุกภาคเลยเนี่ยจะรู้ว่าชุมนุมบัญชีอ่ะเขาจะมีจัดติวบัญชีขั้นต้น
ม ใช่ จัดติว
ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้โอกาสพอดีจากทางชุมนุมบัญชีเนาะเขาก็เลยแบบให้เราไปช่วยติวให้ทำให้เรายิ่งค้นพบตัวเองว่าจริงๆเนี่ยเรามีความชอบแล้วก็เอ่อเรียกว่า passion กับในวิชาบัญชีไม่ว่าจะเป็นขั้นต้นขั้นกลางอะไรแบบเนี้ยค่ะรู้สึกว่าเราเรียนแล้ว
อืม
enjoy กับมันก็เลยรู้สึกว่าเราเหมือนเจอทางที่ชอบแถมเราได้สอนด้วยเป็นสิ่งที่เราเหมือนหารายได้พิเศษไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าชอบขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
พี่กระจงเนี่ยเป็นคนที่ค้นพบตัวเองได้แบบเร็วมากนะคะ แล้วก็รู้เลยว่าทางนี้คือทางที่ใช่แล้วก็ชอบของเรา อ่า แล้วก็รายการการแข่งขันค่ะสำหรับ Thailand Accounting Challenge ที่พี่กระจงเพิ่งไปคว้าชัยชนะเลิศอันดับที่หนึ่งมาเนี่ย อยากให้เล่าประสบการณ์หน่อยว่าเป็นมายังไงแล้วไปแข่งได้ยังไงคะ
Thailand Accounting Challenge นะคะจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรเนาะคือจริงๆเนี่ย Thailand Accounting Challenge ส่วนใหญ่เราจะเรียกสั้นๆกันว่า ที เอ ซี ค่ะมันคือการแข่งขันตอบคำถามของสภาวิชาชีพซึ่งถ้าเทียบกับตอนมัธยมเนี่ยมัธยมเรามีอะไรสอวน
อืม อืม สอวน สสวท
โอลิมปิกอ่าใช่โอลิมปิกวิชาการแนวนั้นค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นวิชาการเหมือนกันแต่เป็นของทางด้านบัญชีนั่นเอง
อ่า อืม
พอตอนเราเตรียมตัวค่ะเราก็ต้องไปอ่านเนาะพวกทฤษฎีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงบัญชีต้นทุนบัญชีบริหารภาษีอากร
โอ้โห คือเราต้องมีความรู้ทุกด้านเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วมันยังไม่หมดนะมันมี audit ด้วย
ออดิตด้วย อื้อหือ
ใช่คือเราต้องมีความรู้แบบครบทุกด้านเลยค่ะซึ่งรายการนี้ส่วนใหญ่คนที่แข่งมักจะเป็นพี่ๆปีสี่มากกว่าเพราะว่าเนื่องจากเขามีองค์ความรู้
ครบแล้วอืม
ใช่มีองค์ความรู้ที่แบบเรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งหมดในการแข่งขันเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าตอนที่เราจะไปแข่งอะเนาะเราอยู่ประมาณปีสามใช่ไหมก็คือตอนนี้แหละเพิ่งชนะมาเนาะคือตอนเรารู้จักรายการนี้ครั้งแรกค่ะคือตอนเราอยู่ปีสองคืออาจารย์เขามาบอกว่าอยากไป observe ไหมซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็เลยลองไป observe ตอนที่รุ่นพี่เขาแข่งกัน
อ๋อ ก็คือเหมือนเราไปดูงานการแข่งขันของรุ่นพี่
ใช่เพราะเราจะมีการเก็บข้อสอบเก่าๆอะค่ะมาทำเป็น
อืม
mock test ให้กับรุ่นต่อๆไปเวลาไปแข่งเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่เราไปเนาะเราก็รู้สึกว่ามันยากมากในตอนนั้นความรู้เราแค่แบบปีสองอะค่ะ
อ่า เท่ากันเลย
เราใช่เรามีแค่ความรู้ขั้นกลางถูกไหมคะ
ใช
ต้น่ทุนก็อาจจะนิดหน่อยซึ่งตอนนั้นมันส่งผลให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับรายการนี้หรือเปล่า
อืม
ทำให้ตอนปีสามอะค่ะพอจะไปสมัครเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าหรือจริงๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่พร้อมขนาดนั้นแต่พอมันเปิดสมัครขึ้นมาก็ยังมีอาจารย์มาแบบเหมือนคอย cheer up เราอะค่ะว่า
อา
ลองสมัครดูก่อนก็ลองไปดูข้อสอบก่อนแบบนี้ค่ะสุดท้ายเราก็เลยเลือกที่จะสมัครแข่งขันไปในรายการนั้นเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะคัดจากในมหาวิทยาลัยก่อนเนาะอย่างมหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็จะคัดเหลือตัวแทนแค่หกคน
หก คน
ตอนแรกจากประมาณยี่สิบคนค่ะก็คัดเหลือสิบคนแล้วก็คัดเหลือหกคนพอตอนคัดเหลือสิบคนเนี่ยตอนแรกตกใจที่ตัวเองติดแต่ก็ไม่ตกใจมากอ่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เตรียมพร้อมมาระดับหนึ่งถูกไหมทั้งในเรื่องของอ่า
อา อา ความรู
ใช่เพ้ราะเราก็อย่างที่บอกเนาะคือเราแบบติวขั้นต้นขั้นกลางอะไรแบบเนี้ยตลอดเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีความรู้ในเรื่องนี้แล้วเราก็แค่อ่านเพิ่มในเรื่องของเอ่อ
อืม
accounting information แค่นั้นเองเนาะ
อืม
เราเลยรู้สึกว่างั้นลองดูก่อนก็ได้พอติดสิบคนเนี่ยตอนคัดหกคนก็จะโหดมากๆเพราะว่าตอนคัดหกคนนะคะเป็นพี่ปีสี่หกคน
โอ้โฮ
และเป็นน้องปีสามแค่สี่คนซึ่งน้องปีสามก็เรียกว่าเป็นตัวเต็งของทั้งรุ่นเลย
อ๋อ ก็คือ หก คนที่เหลือนี่ก็เป็นตัวเต็งหมดแล้วคัดมาแล้ว
ใช่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเต็มที่เต็มที่เนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นก็รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจอปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก
อา อาความรัก พี่กระจง
การเรียนอะไรแบบนี้เนาะทำให้รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยอยากหาอะไรทำ
อา
เราก็เลยเลือกที่จะคนอื่นเขาอกหักเขาทำอะไรกันไม่รู้แต่เราอ่านหนังสือละกัน
ว้าย
<laughs> อย่างน้อยๆเนี่ย
อกหักแล้วอ่านหนังสือ
ใช่อย่างน้อยๆเราจะได้คัดได้ไงอย่างน้อยเราก็แบบมีโอกาสแล้วค่ะเราก็คว้าโอกาสนั้นเราก็อยากทำให้เต็มที่
อืม
อืมซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเราคว้าโอกาสนั้นได้อะเราก็เลยลองคัดดูจนได้เป็นตัวแทนหกคนค่ะ
อืม พี่กระจงนี่เก่งมาก ๆ คือตอนที่พี่กระจง เอ่อ อยู่ในช่วงคัดเลือกเนี่ย พี่กระจงอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ คือช่วยบอก แพลน หน่อยว่าอ่านหนังสือยังไง มีการแบ่งเวลายังไง?
คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการอ่านหนังสือเนาะมันต้องอ่านอยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นทฤษฎีเนาะไม่ว่าจะวิชาอะไรก็ตามแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องของการแบบที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนั้นน่ะการที่เราเป็นปีสามเนาะคือส่วนตัวนะอันนี้รู้สึกว่าพอเราไปแข่งกับรุ่นพี่ปีสี่อ่ะเราก็ต้องมีความมั่นใจที่มัน
อื ม
drop ลงอยู่แล้วเพราะว่าพี่พี่ๆเขาก็ต้องแบบมีความรู้ที่มากกว่าเราใช่ไหมคะตอนนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แบบมีความพร้อมขนาดนั้นในปีนั้นอืมเราก็เลยฝึกในเรื่องของ
ใช่ อืม
mindset ของเราด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำมันได้นะ
อืม
แค่ว่าตอนนี้เรามีโอกาสเราอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเลือกไหมว่าจะทำหรือไม่ทำเราจะปล่อยโอกาสนั้นให้ลอยไปและไปคว้าใหม่ในปีหน้าซึ่งกระจงเองเนี่ยรู้สึกว่าตอนนั้นเรามีโอกาสแล้วเราก็ลองทำให้มันดีที่สุดในเวลานั้นดีกว่าก็เลยเลือกที่จะแบ่งเวลาอ่านหนังสือก็เริ่มจากพอมันเป็นช่วงปิดเทอมเล็กพอดีใช่ไหมคะก็เลยเริ่มอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็พออ่านจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีการจับทีม
อืม ค่ะ
เรามีทีมของเราเนาะสามคนก็มาช่วยกันแบบทำข้อสอบร่วมกัน เพื่อที่จะได้ดูว่าเวลาเราไปแข่งจริงเนี่ยใครจะเป็นคนแนวคิดแบบไหน
อื ม ยังไงอืม
มุมมองยังไง เพราะจริงๆมันต้อง discuss กันก่อนตอบอะค่ะ ใช่ ก็อันนั้นเป็นอีกช่วงหนึ่งของการเตรียมตัว
อืม แล้วกวินแอบได้ยินมาว่าพี่กระจงเนี่ย มีความเชื่อในเรื่องของการ manifest ด้วยอ่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้ว manifest คืออะไร อยากให้พี่กระจงช่วยเล่าหน่อยว่าการ manifest เนี่ยคืออะไรแล้วพี่กระจงมีประสบการณ์กับการ manifest ยังไงบ้าง
คือถ้าอยากให้เล่าเรื่องของ manifest เนี่ยจริงๆ ช่วงนี้เป็นคำที่เรียกได้ว่าติดเทรนด์ระดับหนึ่งเพราะจริงๆ เดินไปไหนเขาก็จะบอก manifest สิ manifest สิใช่ไหม่แต่จริงๆ
ใช
แล้วเนี่ยค่ะกระจงมีความเชื่อเรื่อง manifest แต่เรารู้สึกว่าจริงๆ แล้วในความเชื่อนั้นเนี่ยมันมีบางอย่างที่ลึกลงไปด้วย คือทุกคนนะคะเรามีความเชื่อหรือว่า
อืม
mindset บางอย่างที่เราถูกติดตั้งไว้ อย่างเมื่อกี้ที่พี่เล่าอะค่ะ
อืม
ก็จะมีตัวอย่างที่ว่าพี่บอกว่าพี่อาจจะยังไม่เหมาะสมกับมันในตอนนี้อ่ะแล้วเราจะทำยังไงให้ได้บ้างที่ทำให้ตัวของจิตใต้สำนึกเราอะค่ะ เชื่อว่าเราเหมาะสมกับสิ่งนั้นนะ
อืม
เราทำมันได้นะ ซึ่งตอนนั้นนะคะพี่ก็เลยเลือกที่จะอย่างแรกเลยการ manifest ของพี่คือมันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกันก็คือเรื่องของ law of attraction ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูด
รอ แรงดึงดูด อืม
อ่ะพอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างแรกเลยคือหนึ่งเราต้องเชื่อก่อนค่ะ เชื่อในที่นี้ไม่ใช่แค่ว่า เชื่อว่าเราจะได้นะ แต่เราต้องเชื่อด้วยว่าตัวเองก็เหมาะสมกับสิ่งนั้น
อืม
พอเราเชื่อค่ะ ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการ มันก็ต้องเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เนาะอย่างตอนนั้นอ่ะมันก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งพี่พยายามจะเห็นภาพค่ะ
ใช่
เห็นภาพในที่นี้คือ สมมุติเราอยากได้ถ้วยใช่ไหมคะ เราก็อาจจะทำเป็น dream board ของเราขึ้นมา แล้วแปะรูปถ้วยนั้นลงไป
คือยังไงคะ Dream Board อธิบายให้ฟังหน่อย
คือสมมติว่าเราเรามีโต๊ะทำงานใช่ไหมคราวนี้เราอาจจะวาดเป็นเหมือนแบบเป็นกระดานอันหนึงขึ้นมาแล้วแปะรูปสิ่งที่เราต้องการลงไป
อื ม
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็คือรูปถ้วยรางวัล
อ๋อ อ๋อ พี่กระจงได้ทำจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้ทำเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอออย่างแรกเลยนะคะ เวลาเราอ่านหนังสือทีไรเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันมีไฟ
อ่ะมันมีเป้าหมาย
ใช่มันมีเป้าหมายในการอ่าน เรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะมันเหมือนคอยตอกย้ำตลอดค่ะว่า อันนี้คือเป้าหมายของเรา แล้วเราก็เชื่อด้วยว่าไม่ใช่แค่มันที่เหมาะกับเรา
อืม
เราก็เหมาะกับมัน
โอ้โห สุดยอดทุกคน
และนอกจากตัว Dream Board ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่พยายามทำเนาะคือ ทุกคนอาจจะคิดว่าบางอย่างเนี่ยมันจะมา fulfill ได้เมื่อเราประสบความสำเร็จใช่ไหม
อืม
กระจงจะมีความสุขได้เมื่อได้ถ้วย
อ่ะฮะ
อันนี้คือสิ่งที่เราชอบคิดกัน วันนี้เราไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้สิ่งนี้มันต้องมีความสุขมากๆแน่เลย
อืม
ตอนนั้นพี่ก็เลยมองมุมกลับเลยว่า แล้วทำไมเราไม่มีความสุขตั้งแต่วันที่เราจะได้มันเลยล่ะ เรามองถึงว่าอนาคตอะถ้าเราได้มันมา
อืม
มันจะมีความสุขแค่ไหน เราสามารถมีความสุขได้เลยนะ
ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ตอนนั้นพี่ก็เลยเริ่มคิดเลยค่ะว่า
ใช่
ถ้าสมมติพี่ชนะพี่จะทำอะไรบ้าง พี่อยากทำเล็บแบบไหน พี่อยากแต่งหน้ายังไง พี่อยากถือถ้วยด้วยมือข้างไหน
โอ้โห
อยากยืนตรงไหนของสามคน บางคนอาจจะรู้สึกว่าเพ้อฝันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดการเพ้อฝันนี้มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าเราเหมาะสมกับมันมากขึ้น มันก็คุ้มที่จะทำหรือเปล่า
โอ้โห
คือมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย พี่ก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นพี่ก็เลยทำแบบนั้นลงไป
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าพอถึงจุดหนึ่งเนาะ เราไปแข่งจริงๆเนี่ย มันเหมือนพูดตรงๆนะเรารู้สึกว่าเหมือนเรามาแข่งในฐานะคนที่ว่าเหมือนคนถามมาว่าคิดว่าจะได้เท่าไหร่ คิดว่าได้ที่หนึ่ง
อืม
อ่า อาจจะดูมั่นแต่ถ้าเรามั่นใจแล้วมันเสริมสร้างความมั่นใจให้เราได้จริงๆอ่ะก็ทำไปเถอะ
อาการที่เราพูดอย่างนี้ก็เหมือนเป็นการ manifest อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะถ้าเราไม่เชื่อว่าตัวเองเหมาะสมอะแล้วเมื่อไหร่ล่ะเราจะได้มันถูกไหม
จริงค่ะพี่กระจง การ manifest เนี่ยเป็นเหมือนการที่เราแบบต้องการอะไรสักอย่างแล้วเราเชื่อว่าเราจะได้มันจริงๆ แล้วเหมือนกฎแห่งแรงดึงดูดมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้น ให้มันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วเราก็จะสำเร็จจริงๆ
ใช่ค่ะก็คือมีความสุขก่อนที่จะได้เลย
อืม เลิศมากๆ กวินว่ากวินจะเอาการ manifest เนี่ยนะคะ มาปรับใช้กับการลดน้ำหนักของกวินค่ะ กวินว่ามันต้อง work มากแน่
ไม่แล้วกวินเห็นภาพยังว่าตอนผอมเป็นยังไง
ๆ เห็นภาพแล้วค่ะตอนนี้
และชุดล่ะ
มีแล้วใส่แล้วทำเล็บแล้วด้วยค่ะ
นี่แหละถูกที่สุด
โอเค พี่กระจงเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากๆ กวินอยากให้พี่กระจงช่วยนิยามความสำเร็จของพี่กระจงหน่อยว่ามันคืออะไร
ถ้าให้นิยามคำว่าความสำเร็จเนี่ยจริงๆมันต้องแบ่งไปตามช่วงวัยเนาะคือพอตอนที่เราเข้ามาคณะนี้เนี่ยต้องพูดตรงๆว่าสำหรับเราอะเราไม่ได้มองความสำเร็จเรื่องอะไรเลยคือกระจงพูดตรงๆนะคะว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยเราไม่ได้มีพูดตรงๆแล้วเราไม่อยากเข้าคณะนี้ด้วยตอนแรกใช่ไหมเพราะเรายังอยากมีความอยากเข้าหมอ
อ่าอยากเข้าแพทย์ อืม
เออแต่ว่าพอตอนนั้นนะคะมีโอกาสได้ขอทุนการศึกษากับทางกิจการนิสิตไปเนาะแล้วเราได้โอกาสนั้นมาพอดีก็คือเขาให้ทุนการศึกษาเราคือตอนแรกจริงๆมันมี
อืม
condition อยู่แล้วแหละว่าเราอะอยากซิลใช่ไหมเราก็พูดกับอาจารย์ตรงๆเลยอาจารย์เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรลองเรียนก่อน
อ่า
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรซึ่งประโยคนั้นมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ inspire เราว่าเอองั้นเราก็ลองทำก่อนไง
ลองทำก่อน
ตอนนี้เรามีโอกาสก็ลองเรียนไปซิ่วไปไหมลองทำไปเรื่อยๆพอเราเข้ามาค่ะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับในคณะนี้เลยจริงๆเพราะว่าเราเข้ามาเพื่อที่ว่าเออเรามีโอกาสนะเราก็แค่คว้าโอกาสนั้นไว้พอเราเข้ามาเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรกระจงก็เลยรู้สึกว่าตอนเข้ามาเนี่ยเราก็ทำกิจกรรมทุกอย่างไปทำไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกตอนนั้นคือในเมื่อเราได้โอกาสนี้จากคณะแล้วอะเราก็อยากตอบแทนอะไรบางอย่างกับคณะบ้างตอนนั้นก็พยายามคิดว่าเราเป็นอะไรได้บ้างเราทำอะไรได้บ้างเราพูดได้นะเราเคยเป็น
อืม
เอ็ม ซี นะตอนนั้นก็เลือกที่จะสมัคร ซี บี เอส Ambassador ด้วยถูกไหมตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้ตอบแทนคณะระดับหนึ่งแล้วแต่คราวนี้ค่ะเมื่อเราอยู่ไปเรื่อยๆเนาะตอนนั้นก็มีหลายความสำเร็จมากที่เราอยากได้อย่างเช่น
ใช่ อืม
เราได้โอกาสเข้ามาเรียนเราก็อยากเรียนเก่งๆอยากได้ A ชวนอยากได้ A ทุกตัว
ก็คือ A ทุกตัว
อืมอยากได้ A ชวนตลอดทุกเทอมเลยเทอมแรกทำไม่ได้ก็ fail เทอมที่สองก็ยังทำไม่ได้ก็ fail แต่พอมานั่งคิดแล้วพอคิดไปเรื่อยๆค่ะเริ่มคิดว่าแล้วเราได้ A ชวนไปทำไม
อืมกวินก็คิดเหมือนกัน
<laughs> ตอนแรกเรารู้สึกว่าการได้ A ชวนมันคือการตอบแทนสำหรับสิ่งที่เราได้แต่พอมาคิดจริงๆมันมีอีกหลายอย่างที่เราทำได้
ใช
ช่วง่ปีสองก็เลยไปสมัคร ซี บี เอส Ambassador ไงอ่าเพราะว่าเราก็เก่ง
ชมรมนี้อืม
ชมรมนี้มีแต่คนสวย
ใช่ค่ะ
พอเราสมัครชมรมนี้ไปใช่ไหมคะ เราก็ได้ทำงานหลายอย่างมากในคณะ ก็ได้รู้สึกว่าอันนี้ก็ fulfill ระดับหนึ่งแล้วนะในเรื่องของการตอบแทนคณะ พอไปเรื่อยๆเราเริ่มถามหาค่ะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความสุขจริงๆไหม ก็ต้องลองทำหลายอย่างมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี ลองสมัคร staff อย่าง Open House อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ลองทำใช่ไหม
อือฮึ
มันเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วสิ่งที่เราทำอ่ะ เออ มันให้ประโยชน์แบบนั้นจริงๆนะกับคณะ มันได้ประโยชน์กับคณะจริงๆ แต่คำถามคือ แล้วมันคือสิ่งที่กระจงทำแล้วมีความสุขไหม
อืม ถาม กลับมาถามตัวเองว่าเรามีความสุขไหม
ใช่ แล้วตอนนั้นเนี่ยที่เราเคยบอกว่าเคยตั้งว่าอยากได้เอชวน อยากทำกิจกรรมหลายๆอย่าง อยากตอบแทนคณะให้ได้เยอะๆ ตอนนั้นมันเหมือนกดดันนะคะ ให้เรารู้สึกว่าต้องรีบประสบความสำเร็จนะ ต้องรีบตอบแทนนะ แต่เราลืมกลับถามตัวเองไปว่า
อืม
แล้วสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะคืออะไร
อืม
พอมาถึงจุดนึง พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
เราก็สอนพิเศษไปเรื่อยๆใช่ไหมในพวกวิชาบัญชี จนเรามาเจอ ที เอ ซี ซึ่งมันเป็นภาพที่เราไม่เคยคิดไว้เลยว่าเราจะมาแข่งวิชาการ คือพูดตรงๆนะ หน้าแบบนี้ <laughs> ให้มาแข่งขันวิชาการ
สวยไง สวยเก่ง
เราเราไม่เคยคิดเลยว่าเราเหมาะกับด้านวิชาการเนาะดังนั้นอ่ะ
อืม
มันเป็นอีกมุมนึงที่ว่าตอนแรกอ่ะ ปีหนึ่งเราไม่เคยวาดภาพฝันนี้เลยนะ เราทำทุกอย่างที่เรามีโอกาส แล้วเราก็ลองทำไปเรื่อยๆ แม้ว่ายังไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ เราก็แค่ค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆแค่นั้น
อืม
มันกลายเป็นว่าพอถึงจุดหนึ่งอะค่ะ ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งในชีวิตละกัน เพราะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการเหมือนกันเนาะ ไอตัว ที เอ ซี นี้เนี่ย พอเราประสบความสำเร็จแล้วว่าเราเลยรู้สึกว่า เออจริงๆอะสิ่งที่เราคิดไว้ตอนปีหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็ได้
อืม
ความสำเร็จมันมีหลายรูปแบบ
ใช่
มันมีเวลาที่เหมาะสมของมัน กระจงก็ก่อนจะมา ที เอ ซี กระจงก็สะสมความรู้มาเรื่อยๆ ทั้งที่จริงๆตอนสอนก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้แข่ง
อือฮึ
ตอนปีหนึ่งไม่รู้จักด้วยซ้ำ ตอนที่สอนก็ไม่ได้รู้จักด้วยซ้ำว่าเราต้องอ่านหนังสือ ที เอ ซี คืออะไร แต่พอเราหาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ เราเจอสิ่งที่ชอบ เราก็สามารถประสบความสำเร็จในทางที่เราชอบได้เหมือนกัน ดังนั้นจริงๆอ่ะหลายๆคนนะคะที่แบบกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเรายังไม่ประสบความสำเร็จเลย
อืม ยังเคว้งอยู่ยังหาทางของตัวเองไม่เจอ
ยังเคว้งอยู่ ลองทำไปเรื่อยๆค่ะ มีโอกาสอะไรเราก็รับมันเข้ามาในชีวิตของเรา แล้ววันนึงเนี่ยโอกาสนั้นเนี่ยพอเราได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เราอาจจะเจอสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับเราที่สุดในเวลาที่ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ คือทุกคนเนี่ยไม่ต้องรีบประสบความสำเร็จเลยนะคะ คุณเชื่อว่าทุกๆความสำเร็จเนี่ยมันรอทุกคนอยู่ แต่มันเพียงแค่รออยู่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทุกคน
ใช่ แล้วคือจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งเลยพอพี่เป็นเด็กทุนใช่ไหม
อืม
ส่วนตัวก็คิดว่าอ่ะอันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่ง belief ละกันในความคิดของตัวเองว่าจริงๆกระจงก็ขอแบบเป็นแบบแรงบันดาลใจให้หลายๆคนละกันที่รู้สึกว่าเออจริงๆเราอาจจะไม่ได้มีต้นทุนเท่าคนอื่น คือกระจงก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่ดีละกันเรียกอย่างนี้เนาะ คือเราก็ต้องแบบอ่ะเราก็ต้องหาเงินด้วยช่วยเหลือที่บ้านด้วย แต่จุดหนึ่งคือเรารู้สึกว่าพอเราช่วยเหลือที่บ้านหาเงินได้
ใช่
เรา complete เป็นหนึ่งจุดแล้ว หลังจากนั้นเราก็แค่มองหาสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะมาเติมเต็มเราบ้างละกัน
อืม
พอเราเจอสิ่งที่เราเติมเต็มอย่างเช่น ที เอ ซี ใช่ไหมคะ เราประสบความสำเร็จหนึ่งก็ไปเรื่อยๆ มันเหมือนเป็นการที่เราผ่าน mission หลายๆอย่างในชีวิตไปเรื่อยๆอ่ะจนเราเจอว่าอ๋อสิ่งนี้นะคือสิ่งที่เราชอบจริงๆ สิ่งนี้นะคือสิ่งที่เรามี passion กับมัน แล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาได้ดี
พี่กระจงเป็นอีกหนึ่งคนที่กวินเนี่ยภูมิใจมากๆนะคะในตัวพี่กระจงกวินเชื่อว่าตรงนี้หลายๆคนน่าจะได้แรงบันดาลใจจากพี่กระจงเนาะเพื่อไปเป็นแรงขับเคลื่อนในชีวิตแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วพี่กระจงมีอะไรอยากฝากกับคนดูทุกคนไหมคะรวมถึงน้องๆที่กำลังลังเลที่จะเข้าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของเราอยู่ด้วย
<laughs> ขอบคุณนะคะน้องกวิน ก็ ตอนแรกเนาะเราขอฝากถึงน้องๆที่อยากเข้าคณะของเราก่อนละกันซึ่งอ่ะพี่ก็จะขอฝากในของภาคบัญชีละกันเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่พี่เลือกเข้าคณะนี้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งอย่างที่พี่รู้สึกคือพี่อะลองค้นหาก่อนว่าตัวเองอะ
อืม
อันนี้คือโปรโมทไหมแต่คือลองหาก่อนว่าตัวเองเป็น เอ็ม บี ที ไอ แบบไหน
อ่า
คือมันจะสะท้อนถึงการคิดของเราเนาะซึ่งอย่างหนึ่งอะที่พี่กระจงรู้สึกว่ามันเข้ากับคณะนี้คือพี่อะเป็นคนแบบมีการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอน มีการแบบไล่ตามแบบ step ต่างๆเนาะซึ่งพี่รู้สึกว่าคณะนี้เนี่ยในภาคบัญชีเนาะมันก็เป็นการที่เหมือนเรา follow ตาม step อะค่ะอย่างเช่นการบันทึกบัญชีมันก็มี step ของมันใช่ไหมหรือแม้กระทั่งมาตรฐานบัญชีมันก็มี
ใช่ค่ะ
step ของมัน ซึ่งมันเลยทำให้พี่อะเลือกเข้าคณะนี้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบแผน
อืม
อ่าพี่ชอบอะไรที่มันมีความแบบเขาเรียกว่ามีความมั่นคงทั้งในเรื่องของ career path แล้วก็ในลักษณะของการเรียนเนี่ยมันก็เป็นการเรียนที่เป็นแบบเหมือน fix มาเลยเนาะว่าแต่ละปีเราต้องเรียนอะไรแล้วก็วิชาไหนทำให้รู้สึกว่าเราอยากเข้าคณะนี้เพราะว่ามันเหมาะสมกับเราซึ่งน้องๆเนี่ยไม่จำเป็นเลยว่าอยากเข้าบัญชีหรือเปล่าแต่น้องๆลองถามตัวเองก่อนว่าตัวเองอ่ะมีสิ่งที่ต้องการเอาแค่ในตอนนี้ก็ได้ค่ะว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไรและอะไรคือสิ่งที่ตอบโจทย์กับชีวิตตัวเองมากที่สุดแล้วก็ลองเลือกดูว่าคณะไหนเป็นคณะที่ใช่สำหรับตัวเอง
ใช่ใช่ อื
อืม
ม
แล้วก็ถ้าเกิดอยากฝากบอกกับคนดูทุกคนนะคะก็สำหรับกระจงเนี่ยกระจงก็เป็นหนึ่งคนละกันที่เรียกได้ว่าตอนแรกก็ไม่ได้เห็นภาพหรอกว่าเราจะประสบความสำเร็จในวันนี้เนาะหรือว่าไปแข่งรายการชนะเลิศอะไรต่างๆแต่ทุกคนทุกคนคะก็คืออยากให้เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีเวลาที่เขาเรียกว่าเป็นเวลาที่เหมือนเป็น golden time ของตัวเองเนาะเป็นเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่กระจงเองกว่าจะถึงจุดนี้ที่ได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่กระจงก็ผ่านอะไรมาเยอะระดับหนึ่งเนาะก็คือเรามีทั้งเรื่องของการที่ตอนแรกเนี่ย
อือฮึ เยอะ
เราพูดกับอาจารย์ที่สัมภาษณ์ทุนเลยว่าเราไม่ได้คิดจะเรียนต่อแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแบบอาจจะไม่มีทุนไม่มีอะไรแบบนี้อาจารย์ก็
อืม
support เราเรารู้สึกว่าทุกอย่างอะค่ะมันออกมาในทางที่ดีเสมอถ้าทุกคนมีความเชื่อในตัวเองว่าตัวเองทำได้ตัวเองสามารถไปได้และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คู่ควร กระจงเชื่อว่าทุกคนก็มี golden time เป็นของตัวเองค่ะ
คือขอแค่ทุกคนเชื่อทุกคนก็จะทำสิ่งนั้นได้ค่ะถ้าคือถ้าเราไม่เชื่อเลยเราก็จะไม่มีทางทำสิ่งนั้นได้ใช่ไหมคะพี่กระจง
ใช่ค่ะอย่างแรกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเนาะอย่างที่บอกปรับ subconscious ของเราก่อนให้พร้อมรับกับสิ่งใช่ให้พร้อมรับกับสิ่งสิ่งนั้น
อืมจิตใต้สำนึก โอ้โหพี่กระจงคือที่พี่กระจงเล่ามาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆสำหรับกวินและคิดว่าสำหรับทุกๆคนที่ดูอยู่ในที่นี้ด้วย แล้ววันนี้นะคะ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้ว เราก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ แต่ไม่อยากลาพี่กระจงเลย
ไม่อยากลาน้องเพนกวินเหมือนกัน
ฟังพี่กระจงเพลินมากและคิดว่าทุกคนก็มีความคิดนี้เหมือนกัน ก็ต้องขอขอบคุณพี่กระจงมากๆนะคะ แล้วก็ลาไปก่อนนะคะ กับรายการ CBS Spectrum เพราะทุกความสำเร็จมีจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ